ฮัลโหลเยสวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกท่านนะฮะ ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมคิดว่าน่าจะ fierce ที่สุดแล้วนะ ตั้งแต่ผมทำคลิปแกะกล่อง unbox โดยเฉพาะในเดือนนี้ วันนี้เราอยู่กับ smartphone ที่ฟิต fierce เทพซ่าบ้าพลังเป็น smartphone gaming ที่ top ที่สุดแล้วในยุคนี้เลยก็ว่าได้ เราอยู่กับ ROG Phone 5 Ultimate ในฐานะที่ผมเป็นแฟนของค่ายนี้ หลายๆคนน่าจะไม่เชื่อดูหมวกนี่นอกจากหมวกนี่กระเป๋า ROG รองเท้าก็ ROG อะครับ จะไม่มา unbox รุ่นที่เป็นรุ่น Limited ที่เป็น Exclusive แบบนี้ได้ยังไง วันนี้เดี๋ยวเราจะมา unbox ROG Phone 5 Ultimate กันนะครับ รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่นำเข้ามาในบ้านเราจำนวนจำกัด ด้วยราคา 39,990 บาท ในรุ่นนี้นอกจากที่ทุกคนจะได้ smartphone ที่มีกล่องฟิต fierce น่าเก็บแบบนี้แล้วเนี่ยเขายังมีกล่อง box set Limited มาให้ด้วยครับ นี่เลยนะครับกับกล่อง ROG Ultimate Fan Gift Collection ใครที่เป็นแฟน ROG น่าจะเห็นมันผ่านตา แน่นอนในรุ่นนี้นะฮะถ้าเราพูดถึงสเปคครับ สเปค โอ้โห ทุกคนเทพซ่าในทุกๆด้านจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นจอแบตสเปคฟิต fierce ทั้งนั้น หน้าตาแพ็กเกจกล่องของ ROG Phone 5 Ultimate รุ่นนี้หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ด้านนอกก็จะมีรูปร่างหน้าตาต่างจากรุ่นที่เป็นรุ่น 5 ธรรมดา แกะออกมาดูเลยก็แล้วกันครับ น้องๆ นี่กล่องเนี่ยในรุ่นนี้ผมว่าสวยนะ แล้วก็พอเราเปิดออกมานะครับ จริงๆ ลูกเล่นของเขาในรุ่นนี้เยอะมากนะทุกคนกล่องที่เขาให้มาเนี่ยพอเราเปิดออกมานี่ฮะทุกคนเห็นไหมอันนี้คือกล่องชั้นแรกนะ เราก็จะเห็นตัวอนิเมะอากิระยืนหล่อๆแบบนี้ อยู่ตรงบริเวณกล่องที่หุ้มของเขาด้านนอกก็เลย fierce มากๆพอเราเปิดกล่องด้านนอกออกแล้วนะครับ ด้านในเนี่ยเราก็จะเห็นกล่องที่เป็นหกเหลี่ยมแบบนี้นะทุกคนรูปทรงก็สวยงามคล้ายๆกับแคปซูลคล้ายๆกับกล่องที่หลุดออกมาจากหนังไซไฟด้านหน้าตรงนี้จะมีโลโก้ ROG นะพอเราเปิดออกมาโฟบเราก็จะเห็นอากิระบริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็นลูกเล่นนะครับที่เราสามารถเอาตัว ROG Phone 5 หรือว่า ROG Phone 5 Ultimate มาเปิดตัว AR หรือว่าตัว motion อะไรของเขาอะนะครับหรือว่าแอนิเมชันของเขาเนี่ยเวลาเราสแกนมันก็จะขึ้นตัวลูกเล่นแบบ cool cool fierce fierce ให้เราได้เล่นกัน เดี๋ยวงานจะขึ้นภาพมาให้ก็แล้วกันเผื่อว่าใครที่ไม่เคยเห็น แต่จริงๆผมเคยพูดไปในช่วงที่ผม unbox แล้วก็รีวิวไปแล้ว fierce มากนะเปิดมาด้านซ้ายครับนี่ฮะทุกคนครับเราจะเห็นตัวพัดลมนะครับหรือว่าตัว Aero Active Cooler 5 หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วเราก็คงไม่ต้องไปเจาะจงอะไรเยอะเนาะด้านในมีตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไวมาให้นะครับมีชาร์จไวมาให้ในกล่องเลยรุ่นนี้ก็จะเป็นชาร์จไว 65 วัตต์นะครับตัวอะแดปเตอร์จะเป็นหัวกลมๆแบบนี้นะตัวอะแดปเตอร์จะเป็นตัวที่รองรับกับสายชาร์จแบบถักที่เป็น Type C to Type C แล้วก็ด้านในนี่ฮะก็จะมีอะไหล่มาให้เราเปลี่ยนนะครับจะเป็นตัวจุกที่ไว้ปิดการใช้งานต่างๆ เปิดออกมาด้านขวาสิ่งที่เราจะเห็นครับนี่ฮะทุกคนครับ จะมีตัวเครื่องที่มีการห่อมาแบบนี้นะครับ สีที่ผมได้มาคือสีขาวตามกล่องเลยนะครับ สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงเลยทีเดียวเชียวเฟี้ยวมากๆ แล้วก็ด้านในมีอะไรอีกไหมผมลองเปิดให้ดูนะอันนี้ผมมาเปิดพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะฮะด้านในตรงนี้ปุ๊บก็จะมีกล่องเล็กๆนะ มีเข็มจิ้มซิม มีเคสแถมมาให้ 1 อัน มีสมุดคู่มือ มีใบรับประกัน แล้วก็มีตัวสติกเกอร์ที่เราสามารถเอาไปแปะกับพวกโน้ตบุ๊กแปะนู่นแปะนี้ได้ เหมือนจะไม่มีหูฟังแถมมาให้นะครับ เพราะว่าผมไม่เห็นหูฟังด้านในไม่มีหูฟังแถมมาให้นะทุกคนสำหรับตัวหูฟังก็ต้องไปซื้อแยกเอา ด้านในจะไม่มีหูฟัง แถมมาให้นะจ๊ะ หลักๆอุปกรณ์ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะพาทุกคนมาดูความ fierce ของ ROG Phone 5 Ultimate รุ่นนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะลองใช้มากในช่วงที่เปิดตัวแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้มาลองให้ทุกคนได้ดูกัน เราจะมาพูดถึงนี่ครับทุกคนครับ หน้าจออีกจอหนึ่งหรือว่า ROG Vision ที่มันสามารถที่จะปรับแต่งได้สำหรับดีไซน์ของ ROG Phone 5 Ultimate รุ่นนี้นะฮะรูปร่างหน้าตาดีไซน์ผมคิดว่าน่าจะถูกใจเพื่อนๆ ถ้าพูดถึงความ fierce แล้วเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่า fierce มากนะครับสวยงามอร่ามแท้แลตะลึง แล้วก็เท่แบบเท่จัดๆกันเลยทีเดียว แน่นอนรุ่นนี้ให้สเปคมาดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ต Snapdragon 888 ถ้าพูดถึงเรื่องของ performance ความแรงก็เนี่ย Snapdragon 888 ก็ยังเป็นชิปเซ็ตที่ท็อปที่สุดในปีนี้ แล้วก็เหมาะกับคนที่ชอบเล่นเกม รุ่นนี้นะฮะในส่วนของหน้าจอให้มาใหญ่มากๆครับ หน้าจออยู่ที่ 6.78 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus นะครับแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอสเปคดีมาก หน้าจอของ Samsung นะครับอย่าง Samsung AMOLED แล้วก็มีค่า refresh rate 144 Hz พร้อมค่า touch sampling rate 300 Hz นอกจากนั้นครับความแม่นยำของสีในรุ่นนี้ให้มาดีมากๆ เมื่อเทียบกับ smartphone gaming หลายๆ ค่ายที่ทำออกมานะครับในรุ่นนี้มาพร้อมกับค่าสีเดลต้าน้อยกว่า1นะฮะเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับสำหรับหน้าจอนะครับที่ผมอยากจะพาทุกคนมาดูวิธีการเปิดง่ายๆครับผมได้แอบลองเล่นแล้ว เราเข้ามาที่โหมด X เหมือนกับเราตั้งค่าตัวไฟ RGB ที่เป็น Matrix ที่เป็น dot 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 ของเขาอ่ะที่มีอยู่ใน ROG Phone 5 นั่นแหละพอเราเปิดมานะครับในส่วนของโหมด X เราก็จะเห็นการปรับนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น performance นะฮะจะปรับความเร็วอะไรเงี้ยสามารถมาปรับได้ ปรับความเร็วขั้นสูงเข้ามาปรับได้เลยครับ แล้วก็นี่ฮะพระเอกของเขาใน ROG Phone 5 Ultimate นะครับก็คือตัว ROG Vision นั่นเองนะครับหรือว่าตัวหน้าจอที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เวลาที่เราเปิดใช้งานนะครับพอเราเปิดปุ๊บก็จะมีนี่เลยฮะหน้าจอที่2นะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็โชว์ลูกเล่นต่างๆ ที่เฟี้ยวมากไม่แพ้กับตัวไฟ RGB ที่มีมาให้อยู่ใน ROG Phone 5 รุ่นธรรมดา ถามว่ามีอะไรให้เราปรับมั่งนะฮะ ก็มีให้เราปรับเยอะมากเลยนะครับ มีให้เราปรับรูปแบบในส่วนของการชาร์จปกติ ปรับรูปแบบในส่วนของการเปิดหน้าจออยู่นะครับ โอ้โห ทุกคนดูนี่ฮะ มีกราฟิกเฟี้ยวๆแบบนี้ขึ้นมาให้เราปรับ โอ้โห อย่างเฟี้ยว แล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวผมดูก่อนนะ มีการปรับในส่วนของสายเข้านะครับ ที่เราสามารถเลือกตั้งค่าได้เวลาที่มีสายเข้า นี่ ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะฮะทุกคน มีอะไรอีก เจ๋ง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  Game Start นะครับ หรือว่าเวลาที่เราเล่นเกม เราก็สามารถเข้ามาปรับแอนิเมชันด้านหลังได้ มันก็จะขึ้น Game Start แบบนี้นะ โอ้โห ทุกคนผมบอกเลยนะเฟี้ยวมาก โหมด X ก็เข้ามาปรับแอนิเมชันของเขาได้ นี่มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะฮะ โอ้โห นี่ผมว่าผมชอบตัวนี้นะ มันเป็นรูปมอเตอร์ไซค์ห้าง โอ้โห ดูมีให้เราปรับเยอะมาก พอเราเปิดแอนิเมชันตัวนี้เฟิบแล้วเรามาดูทุกคน อย่างเด็ด อย่างสวย อย่างแรม แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีปรับพวก Air Trigger ที่มีมาให้นะ มีปุ่ม Ultrasonic ที่เราสามารถมาตั้งปรับได้ แผงสัมผัสด้านหลัง ปุ่มระบายความร้อนอะไรเงี้ย มีเกมจินนี่จ๊ะจินนี่จ๋ามาให้เหมือนเดิมนะแต่หลักๆผมว่าตัว ROG Vision ที่เป็นแอนิเมชันเนี่ยผมว่ามันคือที่สุดแล้วของความเท่จริงๆของมือถือยุคนี้นะครับดูทุกคนมีให้เราปรับเยอะมากนะ แล้วก็ตัวพัดลมก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Aero Active Cooler 5 ที่มีมาให้นะครับเวลาที่เราใส่ก็สามารถที่จะชาร์จข้างๆได้นะครับสามารถชาร์จข้างๆได้ แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นปุ่มช่วยยิงได้ประมาณนี้นะจ๊ะหลักๆก็ประมาณนี้แหละนะครับเรื่องของสเปคก็ไม่ต้องไปพูดเยอะนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะพาทุกคนมาดูครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือกล่อง box set ที่เขามีมาให้นั่นเองนะครับหรือว่าตัว ROG Ultimate Fan Gift Collection นะครับเป็นกล่องที่ Limited มากๆ แล้วก็เป็นกล่องที่แฟน ROG ตัวยงไม่ควรพลาดจริงๆ ดีไซน์กล่องพอเราแกะออกมาจากกล่องใหญ่ๆ ที่เป็นกล่องคล้ายๆกับเวลาที่เราไปซื้อโน้ตบุ๊กของค่ายนี้แล้วเนี่ยด้านในก็จะมีกล่องเล็กๆ ที่เป็นสีดำแบบนี้นะทุกคน ด้านหน้าก็จะมาพร้อมกับโลโก้ของ ROG นะครับเดี๋ยวผมหันหัวให้ดูดีๆ จะมีโลโก้ของ ROG แล้วก็มีคำว่า ROG Ultimate Fan Gift Collection อยู่บริเวณตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มีการสลับคำว่า ROG ใหญ่ๆ บอกเลยเฟี้ยวฟ้าวพางเงาะมาก โทนสีกล่องจะออกสีดำๆ ออกน้ำเงินน้ำเงินนะทุกคน ASUS Zenfone 3 ยังจำได้ปะโทนสีกล่องประมาณนั้นเลย สวยงามนะครับ คู่ควรกับการเก็บ พอเราเปิดออกมา ฟึบสิ่งที่เราจะเห็นครับ ด้านในก็จะมีผ้าขนหนูนี่ทุกคนผ้าขนหนูที่แถมมาให้นะครับ ใครที่ไม่เคยเห็นผ้าขนหนู Limited จาก ROG สามารถมาดูได้เลย ไม่อยากแกะให้ดูแต่จะเก็บไว้เหมือนเดิมไม่ได้เดี๋ยวนายจะต้องเอาไปถ่ายรูปอีก มีหมวกสีดำมาให้นะครับ เป็นหมวกเบสบอลนี่สวยงามสีดำๆแบบนี้ แล้วก็มีโลโก้ ROG ROG Playing Card แถมมาให้ 1 กล่องนะฮะ ซึ่งด้านในถ้าเราเปิดออกมาก็จะมีเป็นไพ่สามารถเอาไปเล่นป๊อกเด้งกับเพื่อนได้ พอเราไปเล่นกับเพื่อนอาจจะได้ค่าเครื่องกลับมาแบบเต็มจำนวน <laughs> แล้วก็จะมี ROG Built-in Box ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะ ด้านในสามารถเอาไปต่อเฟียสต่อเสร็จก็เอาไปโชว์หน้าคอมเอาไปโชว์ในตู้โชว์ได้เลย แล้วก็จะมีสติกเกอร์มาให้ 3 อันนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เป็นสติกเกอร์ที่สามารถเอาไปติดกับพวกเสื้อพวกหมวกพวกอย่างนี้ได้นะครับ ด้านหลังมันจะเป็นคล้ายๆกาว มีโลโก้ ROG แบบนี้ มีโลโก้ ROG เป็นคำแบบนี้ แล้วก็มีตา ROG แบบนี้นะจ๊ะ จะมีอีกหนึ่งกล่องที่เขาแถมมาให้นะครับ จะเป็น ROG Mark Cover แล้วก็สติกเกอร์ลักษณะกล่องจะเป็นแบบนี้นะ จะมีสติกเกอร์ที่เราสามารถที่จะเอาไปติดกับพวกโน้ตบุ๊กก็ด้านในนี่จะมีหน้ากากตรงนี้ก็เหมาะมากๆนะกับยุคโควิดก็เอาไปเลยครับแบบ Limited จาก ROG Exclusive มาก ๆ นะครับสำหรับ ROG Phone 5 Ultimate ราคาเปิดมาดีมากครับทุกคน 39,990 บาทเท่านั้นกับการรับประกันเต็ม ๆ จากศูนย์ สิ่งที่คุณจะได้ครับ อย่างที่ทุกคนเห็นครับ smartphone ที่มีสเปคดี ๆ แบบนี้เทคโนโลยีจัดเต็มแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นเทพซ่าที่สุดแล้วนะ ตอนนี้กับ smartphone gaming มาพร้อมกับกล่อง box set มีทั้งหมวกผ้าขนหนู มีเลโก้ให้เราต่อมีสติกเกอร์ที่เอาไปรีดทับเอาไปติดพวกแจ็คเก็ตพวกหมวกกระเป๋าของเราได้เลย มีไพ่มาให้เราเล่นด้วยนะฮะ เป็นไอเดียที่เจ๋งเราเอาไปเล่นป๊อกเด้งกับเพื่อนอาจจะได้ค่าเครื่องคืนมา ยังไงนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยกันครับสำหรับตัว ROG Phone 5 Ultimate ณ ตอนนี้ครับ เข้าไทยเรียบร้อยนะครับ ราคาที่ผมบอกไปถือว่าเป็น smartphone gaming ที่ fierce จริงๆนะครับ fierce ทั้งเรื่องของแพ็กเกจกล่อง fierce ทั้งดีไซน์ fierce ทั้งสเปคด้านใน fierce ทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีมาให้ ยังไงนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Tech Hangout ก่อนใครนั่นเองครับ คลิปนี้ผมแม็กมาแกะกล่อง unbox ให้ชมสำหรับ smartphone สุด limited จากทาง ROG แฟนๆ ตัวยงของ ROG ไม่ควรพลาดนะครับ ยังไงกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ